บางคนนะครับสอบถามผมมานะครับว่าตัวปี สองพันสิบเก้า เนี่ยนะครับมีสีไหนบ้างนะครับวันนี้วุฒิพามาจอดเทียบกันให้เห็นกันชัดๆแบบนี้เลยดีกว่านะครับเดี๋ยวพามาไล่เรียงรายละเอียดนะครับทั้งสองคันเลยนะครับว่าแต่ละคันนะครับราคาเท่าไหร่นะครับสีไหนราคาแพงกว่า รายละเอียดเส้นสายตัวรถนะครับนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับวุฒิจะมาถ่ายนะครับให้ดูกันอย่างชัดเจนเลยนะครับทั้งสองคันนะครับมันจะเป็นตัวสีขาวด้านนี้ นะครับผมตัว All New นะครับหล่อๆสวยๆเลยนะครับหรือว่าจะเป็นตัวฝั่งขวามือนะครับสีบรอนซ์นะครับเดิมโรงงานหล่อเหลาไม่แพ้กันสีไหนสวยกว่ากันใครชอบสีไหนแบบไหนนะครับดูคลิปนี้จบสามารถตัดสินใจซื้อได้เลยครับผม สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่กำลังรับชมเลยนะครับกับผมนะครับวุฒินะครับอัลติสมือสองนะครับหรือว่าวุฒิเพชรยนต์นั่นเองนะครับเป็นเซลล์นะครับฝั่ง marketing นะครับนะอยู่มาแล้วไม่ต่ำกว่าสองปีตรงนี้วันนี้วุฒิพามารับชมนะครับผมรถนะครับนะอัลติสนะครับผมเอามาเปรียบเทียบนะครับเอามาเอามาขายนี่แหละเอามารีวิวให้ดูกันนี่แหละนะครับตรงๆเลยไม่ใช่อะไรหรอกนะครับมาให้รับชมกันนะครับว่าแต่ละคันนะครับราคาเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่นะครับนะรายละเอียดเส้นสายตัวรถจะเป็นอย่างไรนะครับเอาโฉม All New ปีสิบเก้ามาให้รับชมกันนะครับจะได้ลูกค้าในที่ดูติดตามอยู่จะได้ไม่เบื่อนะครับจะได้ไม่จำเจนะครับนะเดี๋ยวเอ่อเห็นแต่ปีโฉมปีสิบแปดอย่างเดียวนะครับก็ เอาปีสิบเก้ามาให้รับชมกันบ้างดีกว่าเนาะจะได้เป็นแบบอรรถรสนะครับเป็นให้ดูกันแบบสีสันด้วยแล้วก็ขายไปด้วยในตัวเลยแล้วกันนะครับผมก็เริ่มต้นเลยแล้วกันนะครับถ้าเป็นฝั่งคันนะครับฝั่งขวามือผมนะครับเป็น New Altis ปีสิบเก้านะครับจดปียี่สิบนะครับคันนี้ราคานะอยู่ที่นะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทผมเท่ากับว่าถ้าฟรีดาวน์นะครับจะผ่อนอยู่นะครับราคานะครับอยู่ที่เอ่อ แปดพันห้าร้อย นะครับตลอดสัญญาแปดสิบสี่งวดนะครับผ่อน แปดพันห้าร้อย นะครับแปดสิบสี่งวดนะครับแต่ถ้าเป็นคันซ้ายมือของผมคันนี้คันนี้ก็เป็น New ปีสิบเก้าเช่นเดียวกันนะครับคันนี้ราคาจะอยู่ที่ เอ่อ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับสีขาวจะราคาสูงกว่ากันนิดหน่อยนิดหน่อยนะครับผมก็คันนี้จะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทตลอดสัญญาแปดสิบสี่งวดนะครับก็บอกราคากันตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะเดี๋ยววุฒิจะพามารับชมกันละกันนะขอเริ่มที่คันเอ่อคันสีบรอนซ์ก่อนดีกว่าว่าสีบรอนซ์รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะครับคันด้านหน้าเนี่ยโฉม All New เนี่ยนะครับก็จะเปลี่ยนนะครับรูปแบบทุกอย่างทั้งหมดแล้วกับตัวปี สองพันสิบแปด นะครับด้านหน้าต้องบอกก่อนทั้ง body นะเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับโดยส่วนตัวค่อนข้างชอบนะครับจากการขับนี่บอกเลยว่าพวงมาลัยนะครับนิ่มมากนุ่มมากนะครับโดยส่วนตัวคือโคตรชอบเลยนะครับผมแล้วก็ด้านหน้านะได้มาเป็นไฟแบบเป็นโปรเจคเตอร์สวยงามแบบนี้นะครับมีไฟ Daytime Running Light นะครับติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับเป็น แอล อี ดี ฝั่งละสองเม็ดเป็นสี่เม็ดด้านหน้านะครับกำลังดีนะครับไม่แยงตาชาวบ้านด้วยนะครับสวยงาม นะครับโคมนะเป็นโคมแบบรมดำแบบรมรมดำแล้วนะครับสวยงามก็รู้สึกว่ารู้สึกว่ามันดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะครับเส้นสาย body เดิมๆทั้งคันนะครับให้มาลักษณะคือเดิมๆแบบนี้เลยนะครับกระจกข้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวไฟฉุกเฉินให้พร้อมใช้แบบนี้เลยนะครับได้มาทั้งดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะครับผมและล้อนะครับไม่มีเบียดฟุตบาทเลยเดี๋ยวผมพาหมุนหมุนหมุนดูทั้งรอบคันนะครับได้โอบรัดมายางเป็นยางปียี่สิบสองด้วยคุณผู้ชมนะฮะดูสเปคดูล้อครับ ความสวยความเงาของตัวล้อนะครับนะเป็นสีเทาสีบรอนซ์นะครับนะแม็กขอบสิบหกนะครับก็ clean clean กิ้งเกลี้ยงแบบนี้เลยนะครับดูเลี่ยมดีดูเรียบหรูดูแพงดีนะครับลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับ body เส้นสายตัวรถนะครับก็ให้รับชมกันแบบนี้เลยนะครับนะเห็นคมชัดแบบนี้นะครับเป็นเส้นเดียวยิงตรงนะครับตั้งแต่หน้ารถจนถึงหลังรถแบบนี้มือจับประตูก็จะเป็นโครเมียมแล้ว นะฮะสวยนะครับมีกันสาดให้นะครับคันนี้โฉมนี้นะครับฝั่งนี้มีกันสาดให้แต่ฝั่งนู้นไม่ได้ติดกันสาดมาแต่ถ้าสนใจก็ติดต่อมาแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมก็จะติดตั้งให้นะครับไม่ใช่ปัญหานะครับเรื่องเล็กน้อยนะครับให้ดูล้อหลังฝั่งนี้ก่อนนะครับไม่มีรอยเบียดฟุตบาทเลยนะครับนะดิสเบรกนะครับก็จานใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับเงาๆนะครับนะไม่มีคราบสกปรกแต่อย่างใดนะครับให้รับชมกันเลยด้านท้ายนะครับก็ตามจุดโครเมียมต่างๆนะครับโลโก้สัญลักษณ์ก็ติดตั้งในตำแหน่งเดิมทั้งคันมาพร้อมเซ็นเซอร์กะระยะถึงสองจุดนะครับมือใหม่มือเก่ามือฉมังยังไงนะครับก็มีไว้อุ่นใจนะครับนะให้ดูช่วงล่างครับ ช่วงล่างเนี่ยจะมาเป็นแบบปีกนกแล้วนะครับนะถ้าเป็นโฉมปีสิบเก้าตัวนี้มาเป็นแบบปีกนกนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันต่อด้านข้างตัวรถกันบ้างดีกว่าครับคุณผู้ชมนะครับไฟเบรกดวงที่สามก็ติดตั้งมาแล้วของเขาเดิมๆแบบนี้เลยเห็นไหม อยู่ตรงนี้ นะกล้องอาจจะมองไม่เห็นนะครับฟิล์มมาค่อนข้างมืดเหมือนกันนะครับมาดูสีผิวนะครับ body นะครับด้านขวากันบ้างครับคุณผู้ชมไม่มีคำว่าผิวเป็นเปลือกส้มเลยนะครับเดี๋ยวผมซูมเข้าไปใกล้ๆให้เห็นกันให้เห็นเม็ดสี นะฮะให้เห็นความชัดเห็นไหม ใสๆเลยผิวนะครับแบบนี้เลยนะครับแบบนี้บ่งบอกได้เลยว่าไม่เคยผ่านการทำสีมาอย่างแน่นอนนะครับนะทำมาค่อนข้างเดิมเดิมแบบว่าแบบนี้เลยสวยงามล้อนะครับไม่มีเบียดฟุตบาทนะครับนะสวยๆเนียนๆนะครับเนียนตาแบบนี้เลยนะครับฝั่งขวานะครับสีสันผิวพรรณนะครับสวยเส้นสาย body เดิมไม่มีรอยอ่าโขกของประตูที่เป็นลักยิ้มเลยนะครับสวยงามหน้าหลังสวยยางปียี่สิบเอ็ดใช้งานอีกยาวๆครับสเปคหน้ายางก็ค่อนข้างให้มาใหญ่อยู่แล้วเนาะเป็นรถเก๋งไซส์ใหญ่นะครับก็สเปคอยู่ที่สองศูนย์ห้าทับห้าห้าขอบสิบหกนั่นเองนะครับเป็นแม็กแบบห้ารูนะครับดิสเบรกสี่ล้อด้านในครับคันนี้ก็ได้มาเป็นเบาะหนัง สีเบจตัดกับตัวสีตัวเทาแบบนี้นะครับสะอาดเกลี้ยงๆนะฮะดูเหมือนกับ เออสวยอะครับเหมือนขับเหมือนขี่ยานอวกาศอ่าสีลักษณะจะลักษณะประมาณนั้น เหมือนที่เราดูในในหนังหรือในเกมเนาะก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับแล้วก็มาเป็นแบบแอร์หลังมีมาให้แล้วนะครับนะก็เย็นทั่วคันอย่างรวดเร็วอย่างแน่นอนนะครับพงอ่าเพดานสะอาดไม่มีรอยเจิมนะครับแต่อย่างใดนะครับผมสวยงามนะครับเบาะฝั่งคนขับคู่หน้านะครับให้รับชมแบบนี้เลยคุณผู้ชมนะฮะเป็นเบาะแบบทรงสปอร์ตนะครับโอบรัดหลังค่อนข้างดีนะครับนะช่วงเอวนะเวลาเข้าโค้งเข้าโค้งเนี่ยมั่นใจนะครับไม่มีหลุดออกจากเบาะอย่างแน่นอนนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับผม Engine Start เดี๋ยวผมเข้าไปนั่งในตัวรถให้รับชมดีกว่า เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะฮะ กุญแจคันนี้ก็ได้มาเป็นแบบอ่า keyless แบบนี้ นะฮะก็สวยงามเลยกุญแจค่อนข้างดูดี นะฮะมีครบเลยนะครับเหยียบเบรกกด Engine Start นะครับหรือว่า Push Start ชึ่งเดียวติดแบบนี้นะครับเลขไมล์นะครับหนึ่งแสนห้าหมื่นกิโลจบปิ๊งเลยครับคุณผู้ชมนะครับได้จอเครื่องเล่นเดิมนะครับนะเครื่องเล่นวิทยุเดิมโรงงานใช้งานผ่านตรงนี้ก็ได้นะเดี๋ยวทดลองให้ดู
ก็ขาดทั้งใจ
อ่า
อดทน บอกรัก
เสียงดีด้วยนะเพลงในรถนะครับเพราะว่าเขาติดตั้งลำโพง tweeter ตรงเสา A มาให้แล้วเรียบร้อยแบบนี้นะครับครบสมบูรณ์เลยนะครับไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมอรรถรสการฟังเพลงผมให้ผ่านให้ดีเยี่ยมเลยนะครับส่วนถัดลงมาอีกนิดนึงนะครับผมก็ตรงนี้ได้เป็นเครื่องเล่นนะครับเป็นแอร์นะครับได้แอร์เป็นแบบดิจิตอล auto นะครับคิดไม่ออกกด auto เลยจบปึ้งเดียวนะครับผมหรือร้อนเย็นอยากจะปรับให้เย็นกว่านี้ก็ปรับอุณหภูมิหมุนผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับฟังก์ชันต่างๆนะครับใช้งานได้ครบปกติเลยแบบนี้ นะครับ นะครับแอร์นะครับเกียร์ ได้เกียร์เป็นเกียร์ออโต้แบบ ซี วี ที เจ็ด speed นะครับมาพร้อมกับ Airbag เจ็ด ใบนะครับแล้วก็มาพร้อมกับกันลื่นกันไถลหรือชื่อศัพท์ทางการที่เขาเรียกว่า traction control ครบเลยอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมเบรกมือแบบก้านยกคอนโซลกลางนี้ไม่มีชำรุดไม่มีริ้วรอยบอบช้ำเลยนะครับคู่มือไดอะแกรมทุกอย่างอยู่ครบสมบูรณ์นะครับเล่มไม่มีการชำรุดหรือว่าสูญหายคอนโซลด้านหน้าครับคุณผู้ชมใหม่เอี่ยมแบบนี้ นะฮะเลี่ยมๆเลย นะฮะไม่มีริ้วรอยบอบช้ำแต่อย่างใดองค์ประกอบครบสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ match กันแบบนี้เลยคุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยววุฒิพาไปดูเครื่องยนต์ด้านหน้ากันบ้างดีกว่าว่าเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวพาไปรับชมกันอ่ะไปไปดูกัน นะครับขออนุญาตไม่หยุดคลิปนะนะครับนอกจากลูกค้าโทรมานะครับผม นะ ไปดูกัน อือ นะฮะ อ่าโอเค มาดูครับโฉมนี้นะครับมี สิบเก้า เดี๋ยวไล่กันตั้งแต่ฝากระโปรงเลยนะครับ แผ่นซับสติกเกอร์นะครับต่างๆอยู่ครบเลย ข้อควรระวังคำเตือนมอกนะครับ ครบเลยกันร้อนอยู่ครบสมบูรณ์นะครับ ด้านหน้านะครับน็อตนับไม่ถอดไม่มีขยับนะครับ ซอกนงซอกในซูมกันเข้าไปนะครับชัดๆนะฮะ ให้ดูครับ เห็นไหม น็อตไม่มีถอดไม่มีขยับเลยคุณผู้ชม องค์ประกอบเดิมๆทุกอย่างเดิมๆนะครับ เครื่องยนต์นะครับก็จะเป็น หนึ่งพันหกร้อย ซีซีโฉมนี้เขาจะไม่ไม่มีอ่าไม่มีฝาครอบแล้วนะครับก็จะมาเป็นแบบโล่งๆนะครับนะประมาณนี้เลยนะครับ ก็แบตเตอรี่ของเหลวทุกอย่างนะ maintenance เนี่ยผมดูแลให้อย่างดีนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับคานด้านหน้าไม่ถอดเลย เห็นไหม นะครับคานด้านหน้าไม่มีถอดไม่มีขยับ นะครับน็อตไม่มีถอดเลย นะครับอันนี้มั่นใจได้เลยคุณลูกค้าว่าได้รถเดิมๆนะครับไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแต่อย่างใดนะครับ ก็สรุปประมาณนี้แล้วกันคันนี้นะครับ หากใครสนใจอยู่ถ้าเป็นตัวสีบรอนซ์ก็ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่เจ็ดอ่าแปดพันสาม อ่าแปดพันห้าผ่อนขออภัยผ่อน แปดพันห้า ตลอดอายุสัญญานะครับเดี๋ยวขอดับเครื่องก่อนนะครับ เพราะว่าไอร้อนมันเข้าผมนะครับผมร้อนเองนั่นแหละไม่ใช่อะไรหรอกนะฮะ อ่าเดี๋ยวปิดฝากระโปรงก่อน อ่าเดี๋ยวดับเครื่องไปเดี๋ยวเราไปดูคันขาวกันบ้างนะคันขาวเป็นอย่างไรนะครับ อ่ากดดับก็ง่ายๆครับ กดปุ๊บ เรียบร้อยจบนะครับ ใช้งานง่ายๆ มาดูคันสีขาวกันบ้างดีกว่านะครับ เป็นที่น่าจับตามองของใครหลายๆคน ด้วยความเกลี้ยงความคลีนของสีสันของเขานั่นเองนะครับคันนี้ราคานะครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท คุณผู้ชมเลขไมล์แค่แสนต้นเหมือนกันนะครับ เพราะว่าสีขาวจะราคาค่อนข้างสูงกว่าตัวสีบรอนซ์อยู่แล้ว อันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับของเขานะครับ เดี๋ยวพามาไล่เรียงรายละเอียดกันดีกว่านะครับ ว่ารายละเอียดเป็นอย่างไรนะครับคันนี้ ด้านหน้าเหมือนกันเลย ทุกอย่างเหมือนกันต่างกันแค่สีผิวนะครับ ผิวคันนี้เป็นสีขาวคันนู้นเป็นสีบรอนซ์เท่านั้นเองคุณผู้ชม ก็ไล่เรียงให้ดูกันแบบนี้แล้วกัน นะครับ ไฟหน้าเดิมๆเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ กระจังด้านหน้าเป็นสีดำเป็นคิ้วเรียงกันสวยงามแบบนี้หน้าซ้ายขวาทุกอย่างเดิมสวยทั้งคันองค์ประกอบครบสมบูรณ์นะครับน่าใช้นะครับ มาดูกันต่อครับล้อนะครับล้อแม็กก็เป็นแม็กแบบเดียวกันกับตัวสีบรอนซ์เลยนะครับเป็นแม็กขอบ สิบหก นะครับคันนี้ได้ยางมาเป็นของ Bridgestone ครับคุณผู้ชมนะครับสเปคหน้ายางก็เท่ากัน สองศูนย์ห้าทับห้าห้า ขอบ สิบหก นะครับสีสันบอดี้สีขาวเดิมนะครับกระจกข้างปรับพับไฟฟ้ามีมาแล้วครบครบพร้อมใช้แบบนี้ล้อหน้าล้อหลังเดิมๆไม่มีเบียดนะครับเดี๋ยวเปิดท้ายให้ดูกันนะครับว่าท้ายเป็นอย่างไรนะครับ ไฟท้ายก็มาเป็นแบบ light guiding สวยงามนะครับคิ้วโครเมียมนะครับตามจุดต่างๆอยู่ครบสมบูรณ์เลยเซ็นเซอร์สองจุดเช่นเดียวกันเหมือนกันกับคันสีบรอนซ์เลยเป๊ะทั้งคันนะครับท้ายเดิมไหมลองดู นี่หน้าเดิมท้ายเดิมน็อตไม่ถอดไม่ขยับนะครับองค์ประกอบเดิมๆเลยนะครับฝานะครับเปิดมานี่นะครับล้ออะไหล่ประแจแม่แรงอยู่ครบสมบูรณ์นะครับองค์ประกอบนะครับช่วยเหลือยามฉุกเฉินแบบนี้ก็มีติดไว้ครบครบเครื่องเครื่องแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชมนะครับมาดูกันต่อครับคุณผู้ชมนะครับสีสันผิวพรรณด้านขวาอ่ะเดี๋ยวก้มก้มให้ดูช่วงล่างกันก่อนเดี๋ยวน้อยใจนะครับคันสีบอลก้มให้ดูแต่ทำไมคันนี้ไม่ก้มให้ดูนะครับให้ดูแบบนี้ ช่วงล่างก็เป็นแบบปีกนกนะครับก็สะอาดสะอ้านกิ้งเกลี้ยงนะครับขับขี่นุ่มเข้าโค้งหนึบๆนะครับมั่นใจได้เลยนะครับคันนี้นะครับอ่ะท้ายเดิมนะครับมาดูฝั่งขวากันบ้างนะครับล้อแม็กเดิมอลลอยนะครับผมก็สวยงามนะครับไม่มีเบียดสีสันเม็ดสีบางๆแบบนี้เลย เห็นหรือเปล่า นะฮะสีขาวมันจะมองเห็นยากนิดนึงนะมันไม่เหมือนสีเทาหรือว่าสีดำนะครับ ก็ให้ดูเลยนะครับนะ ให้ดูความชัดของสี นี่นะครับให้ดู นะฮะแมลงวันเกาะยังเกือบลื่นเลยคุณผู้ชมเพราะว่าผิวมันเกลี้ยงผิวมันใส นะครับนี่ลักษณะก็จะประมาณนี้ นะครับแวะให้ดูกันนะครับขำๆละกันนะครับสีสันสวยงามแน่นอนลูกคุณผู้ชมนะครับกระจกข้างปรับพับไฟฟ้าล้อหน้าก็ไม่มีเบียดล้อหลังก็ไม่มีเบียดทุกอย่างองค์ประกอบครบสวยงามเดี๋ยวพาดูเบาะกันคุณผู้ชม เบาะแบบเดียวกันสีเดียวกันเป็นสีเบจตัดกับตัวสีเทานะครับสวยงามนะครับแอร์หลังมีมาครบเหมือนกับคันสีบรอนซ์เลยเป๊ะทุกอย่างเหมือนกันต่างกันแค่สีเท่านั้นเองคุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูฟังก์ชันด้านหน้ากันนะครับว่ามีอะไรแตกต่างไหม นะครับ อ่ะมาดูกัน นะครับเบาะหน้าคู่หน้าก็สวยงามแบบนี้เลยนะครับไม่มีริ้วรอยช้ำนะครับของตัวหนังที่มันยุบ แต่อย่างใดนะครับนะทุกอย่างองค์ประกอบครบสมบูรณ์สวยงามพวงมาลัยเดิม multifunction นะครับไม่มีเอ่อ ถลอกปอกเปิกแต่อย่างใดนะครับกุญแจก็เป็นแบบเดียวกัน นะครับแค่พามาให้ดูว่าวันนี้ผมมีหลายสีนะเออไม่ใช่ว่ามีแค่แบบ มีแค่ไม่กี่คันนะครับมีหลายคันนะ ปีสิบเก้าสนใจนี่ติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับใช้งานได้ครบปกติแน่นอนทดลองให้ดู โอ้ยเบสดีเบสดี โอ้โห โอ้ โหเบสดีเบสดีครับคุณผู้ชม นะครับเสียงเบสคือแบบขาสั่นเลยเมื่อกี้นะครับลำโพงมาค่อนข้างโอเคเลยโดยส่วนตัวชอบนะครับอยากได้นะครับใครดูคลิปนี้อยู่นะมีลำโพง Altis อยู่นะโฉมนี้นะนะครับติดต่อผมมาที <laughs> ผมจะไปฟังในบ้านนะครับชอบนะครับเสียงดีนะครับชอบชอบเลยนะครับอันนี้โดยส่วนตัวชอบจริงๆนะครับทุกอย่างก็เหมือนกันเลยกับตัวสีบรอนซ์นะครับไม่มีอะไรมากครับไม่มีอะไรแตกต่างนะครับต่างที่เลขไมล์คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลนะครับผมก็เลขไมล์จะน้อยกว่าคันนู้นประมาณ สามหมื่น สี่หมื่น กิโลนะครับก็อยู่ประมาณนั้นนะครับแอร์ดิจิตอลแบบออโต้นะครับลักษณะประมาณนี้นะครับครบสมบูรณ์ สวยงามเลยคุณผู้ชมนะฮะ ได้เกียร์เป็นแบบเกียร์ออโต้เหมือนกัน ซี วี ที เหมือนกันเจ็ด speed เหมือนกันนะครับ Traction Control มีมาครบสมบูรณ์เหมือนเดิมเหมือนกันนะครับไม่มีคำว่าบอบช้ำเลยนะครับนะสวยทั้งคู่กลืนกินกันไม่ลงแน่นอนนะครับนี่ นี่ให้ดูครับ คู่มงคู่มือทุกอย่างอยู่ครบสมบูรณ์เพดานสะอาดสะอ้านนะฮะเดี๋ยววุฒิพามารับชมเครื่องยนต์กันบ้างนะว่าเป็นอย่างไรเนาะเพราะว่าคลิปจะค่อนข้างนานและนะครับสนใจก็ติดต่อมานะคันนี้ฟรีดาวผ่อน แปดพันเก้าร้อย นะครับเน้นย้ำอีกทีฟรีดาวผ่อน แปดพันเก้าร้อย คันนี้ผ่อน แปดพันห้าร้อย สีขาวผ่อน แปดพันเก้าร้อย นะครับประมาณนี้ นะครับแปดสิบสี่งวดนะคุณผู้ชม อ่า มาดูกันต่อครับด้านหน้านะ ตำแหน่งเดิมเลยครับสติกเกอร์ข้อควรระวังคำเตือนมอกคำเตือนกันร้อนครบสมบูรณ์ตำแหน่งเดียวกับคันสีบอลเลยนะครับผม น็อตหน้าไม่ถอดไม่ขยับซอกนงซอกในเดิมๆนะครับคานด้านหน้าทุกอย่างเดิมๆแบบนี้ นะครับไล่เรียงกันมา นี่ให้เห็นน็อต นะฮะน็อตไม่ถอดไม่มีขยับนะครับองค์ประกอบเดิมๆเลยซ้ายขวาเดิมหมดเครื่องยนต์แบตเตอรี่ของเหลววุฒเคลียร์ให้เช่นเดิมนะครับคุณผู้ชมนะครับก็ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวปิดฝากระโปรงก่อน นะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับกับสีขาวนะครับเดี๋ยวมาสรุปกันเลยคร่าวๆนะครับว่าคันไหนราคาเท่าไหร่เนี่ยเผื่อใครดูมาถึงจนณจุดๆนี้แล้วนะครับนะเดี๋ยวผมพามาชี้แจงราคากันสีขาวนะครับราคาอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับลูกค้าฟรีดาวผ่อน แปดพันเก้าร้อย ส่วนสีบอลนะครับผมคันนี้นะครับราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับฟรีดาวผ่อนอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย หากสนใจนะครับผ่อนได้นานสูงสุดที่แปดสิบสี่งวดเหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับออกได้ทุกอาชีพออกได้ทุกสายงานนะครับผมใครติดขัดตรงไหนนะครับติดต่อมาหาวุฒิเพชรยนต์ได้เลยนะครับเบอร์โทรผมขึ้นไว้ด้านล่างแล้วนะครับสนใจก็ทักมาโทรมาได้เลยนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับดูมาจนจบนะครับแล้วก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคันถัดไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ